La plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง SAKURA CHANNEL นั่นเองนะคะ เย่เย่ฮู้ฮู้ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจก ID บ้านใหญ่ๆสวยๆนั่นเองนะคะ แล้วก็จะพาไปดูด้วยว่า สวยแค่ไหนนะคะ บ้านใหญ่ๆดูๆก็เป็นบ้านหลังใหญ่พอสมควรนะคะเดี๋ยวเราจะไปแจก ID กันเลยนะคะ เราไปแจก ID กันค่ะ เดี๋ยวเรา ใส่ ID กันเลยนะคะ นี่นะคะนี่ก็เป็น ID เนาะนี่ก็เป็น ID บ้านที่เราจะแจกนะคะ อันนี้เราไม่ได้สร้างเองนะ อันนี้เราไม่ได้สร้างเองบอกไว้ก่อน อันนี้เราไม่ได้สร้างเอง อันนี้ก็เป็น ID เนาะ นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ ID ก็เป็นบ้านหลังใหญ่ๆสวยๆนะคะ บ้านสุดหรูเลยแหละ บอกเลยว่าบ้านสุดหรูเลย รอมัน โหลดนะคะไปตามลูกศร เลยนะคะนี่ ID อันนี้ ไปดูกันเลยนะคะว่าบ้านจะสวยแค่ไหน เราก็พยายามไปหาไปแล้วนะคะ ก็ไปตามทางลูกศรเลย วิ เริ่มเห็นหรือยังคะทุกคน ทุกคน ตรงนั้นนั่นเอง ตรงนี้ทุกคนนิยมสร้างมากเลยนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะทุกคนเราก็รีบไปเลย นี่นะคะก็ เป็นบ้าน ที่สวยนะคะ เราอยากมีบ้านสไตล์แบบนี้คือสวยอะ สวยดีนะเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านก็สวยงามเลยนะคะ ก็มีตรงนี้เลยค่ะ ตรงนั่งเล่นเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นตรงนั่งเล่นนะคะ ตรงนั่งเล่นหน้าบ้านเนาะ สวยดี มีตรงนี้ด้วยกระถางต้นไม้ด้วย นี่ประตูเลื่อนด้วยเป็นไง ก็ตรงนั่งตรงนี้ด้วย อุ๊ยมีเปียโนด้วยนะคะ นี่เปียโน นี่ สำหรับคนชอบเล่นเปียโนนะ ตรงนี้มีทีวีด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ก็อ๋อมีต้นไม้ตรงนี้ด้วย ห้องนอนนะคะ ก็สวยอยู่นะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้าด้วย ดีอยู่นะ สวยเราว่าสวย ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะทุกคน ก็ในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างนะคะ มีโต๊ะกินอาหาร มีโต๊ะกินข้าว แล้วก็มีไมโครเวฟ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ แล้วตู้เย็นไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่ว่าก็สวยนะ มีชั้น2เลยค่ะ ขึ้นไปเลย เราชอบบ้านสไตล์ที่มี2ชั้นอยู่นะ มันสวยดีอะ นี่นะคะ โอ้ ต้องอ่านหนังสือด้วย โอ้ย เอามีตรงซักผ้าตรงนี้ไม่เข้าใจเอาตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนั่นค่ะ ห้องน้ำนั่นเองแล้วก็มีกระจก แล้วก็มีฝักบัว แล้วก็มี ชักโครก อันนี้เป็นอะไร อะไรเอ่ย ห้องนอนเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องนอนเนาะ นี่ มีตู้เสื้อผ้า มีทีวี สวยดีเนาะ อ๋อ สวยดีเนาะ ก็สวยนะคะทุกคน เราชอบ มีระเบียงด้วย อันนี้ก็ห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ นี่ อ๋อ มีระเบียงหน้าบ้านด้วยนะคะ มีระเบียงหน้าบ้านด้วย โคตรสวยทุกคน คือแบบ โคตรสวยมากเลย ก็ นั่งชมวิวอะไรตรงหน้าระเบียง หน้าบ้านของเราได้ ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอรบกวนด้วยนะคะ ก็ขออภัยนะคะ พอดีแม่เราก็สอนการบ้านน้องเราอยู่นะคะ นี่นะคะ สวยอยู่เด้อ สวยอยู่ เราชอบ เฮ้ย ก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่ ก็ไม่ได้ถือว่าเล็กนะ ก็สวยดี ก็สวยนะ ไม่ได้คับแคบอะไรเกินไป เดี๋ยวเรา ดูหน้าบ้านกันนะคะ ว่ามีอะไร นี่คือรอบๆบ้านนะคะ เป็นบ้านที่หรูมาก สไตล์แบบ เนี้ย สวยมากเลยนะ แล้วว่าสวยอะ แล้วก็แจกไอดีไปแล้วนะคะ ก็ ไป เอาประกอบทำละครสั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้สร้างเองนะคะ เราไม่รู้คนไหนสร้างนะ แต่ว่าก็สวยนะ เรามาแจกไอดีก็ สวยนะคะ นี่ ถ้าใครอยากได้ไอดีบ้านหลังใหญ่ก็มาเอาไอดีนี้ได้นะคะ ก็คือสวยมากเลย บอกคำเดียวก็คือว่าสวย ข้างนอกก็สวย ข้างในก็สวยนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดใจกดติดตามให้เราด้วยนะคะ